ใจวิ่งหนีกันหมดเลยนะฮะตอนเย็นก่อเหตุไปแล้วรอบนึงปรากฏว่าตอนกลางคืนตามไปที่บ้านครูคนนี้ครับเจ้าตัวบอกว่าโมโหแค้นก่อนหน้านี้ครูผู้หญิงเนี่ยชอบแจ้งให้ตรวจสอบการทุจริตดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
แล้วอยากมีเรื่อง วัดเลย
มีเรื่องกับใครคะ
อืม
มีเรื่องอะไรคะ
เอา ใจวัดใจ
อ้าว
นรกถามหาเลย
อ้าวพูดมาเลยค่ะ เป็นยังไง
ไม่ไม่ไม่คือตอนนี้ลูกผู้ชายคือไม่มีอะไร
อ้าวก็คุณแล้วแล้วจอดรถทำไม อ่ามันมานี่มา
นี่นี่นี่อาไม่นี่
ไม่พี่เขียวพี่เขียวมีอะไร
มีอะไร
แอน
ไม่หนูไม่รู้ว่าพี่เขียวมีอะไร พี่เขียวมีอะไร ก็พี่เขียวมีอะไรพี่เขียวก็บอก
มีอะไรคะ บอกมา
ไม่มี
พวกหนูไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ก็อยากรู้
คือไม่รู้ว่า
อ่าอ่า
อืม
มีอะไรพวกหนูรักครูเขียวเด้ครูเขียวพวกหนูรักครูเขียวเด้ครูเขียว
อ่าถือไว้ถือไว้
โอ้โหฮะครูบาอาจารย์นะครับนี่ ครูเขียวครับครูชายดูทรง
อืม โอ้ย
น่าจะเมาเนาะ
น่าจะเมาไม่ปกติแหละแล้ววันนั้นเอามีดเข้ามาด้วยอ่ะ
เออ ใช่ครับ
มีดพายาวเฟื้อยเชียว
ใช่ครับเดินลงจากรถกระบะมาลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับแล้วปรี่เข้ามาหาครูเพนที่ลานจอดรถพูดว่าค่ำแล้วอยากมีเรื่องใจวัดใจนรกถามหาเลย เด็กนักเรียนที่ได้ยินตรงนั้นโอ้โหวิ่งหนีกันหมดแล้วครับเนี่ยมีดด้ามยาวเฟื้อยเลยอ่ะ ครูเขียวเดินไปหยิบมีดสปาต้านี้เข้ามาข่มขู่หาเรื่องต่อเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ช่วงเย็นวันที่สามพฤศจิกายน นอกจากนี้ยังมีคลิปที่ครูเขียวเนี่ยทำร้ายร่างกายตบหน้ากระชากผม เนี่ย ขู่จะเอามีดปาดคอด้วย ในโรงเรียนนะครับ ทีนี้ช่วงค่ำวันเดียวกันปรากฏว่าตามไปหาเรื่องครูเพนที่บ้านอีกแล้วก็ขู่บอกว่าถ้าเห็นที่ไหนจะฆ่าให้ตาย พูดอย่างนี้ทั้งๆที่ตำรวจยืนอยู่ตรงนั้นด้วย หลังเกิดเหตุผ่านไปสิบวันครับช่วงสายเมื่อวานนี้ครูเขียวเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนนะฮะ รับทราบข้อกล่าวหาเบื้องต้นให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา บอกตำรวจบอกว่าผมแค้น ครูเพนกับเพื่อนครูเพนเนี่ยไปร้องเรียนทุกเรื่องจนมันวุ่นวายไปหมดแล้วตอนนี้โดยเฉพาะการร้องเรียนเรื่องของการทุจริต เรื่องของเรื่องคือครูเขียวแกบอกว่าแกเป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ ดูแลเรื่องการเงินและพัสดุแต่มันมีการร้องเรียนมาอยู่เรื่อยเลยจากฝากฝั่งครูเพนนะจนตอนนี้เรื่องราวไปถึงปปชแล้ว หลังรับทราบข้อกล่าวหาเดินออกมาเจอนักข่าวแล้วแกไม่ให้ถ่ายภาพนะ
อืม โอ้ยเนี่ยไปเลย
เออแกยกกระดาษขึ้นบังไม่สัมภาษณ์อะไรเลยให้สั้นๆบอกว่าผมพูดกับตำรวจไปหมดแล้วครับ
ค่ะ ก็ยอมรับทุกอย่าง
ใช่เดินทางกลับโรงเรียนทันทีนะครับพนักงานสอบสวนบอกว่าในเมื่อยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแบบนี้การทำสำนวนก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวส่งอัยการแล้วก็ส่งศาลพิจารณาทันทีเพราะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทั้งหมดครับ
ครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง